คืออย่างนี้ครับข้อมูลของกรมอุทยานก็เป็นข้อมูลของเจ้าหน้าที่อุทยานบางคน ไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่อุทยานทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานทั้งหมดรวมกันครับถ้าแน่จริงก็เจ้าหน้าที่กรมอุทยานทั้งหมดออกมาค้านเลยครับออกมาประท้วงอธิบดีสิครับออกมาประท้วงคณะกรรมการอุทยานแห่งชาติสิครับ ว่าไม่เห็นด้วย นะ แต่ว่ามันเป็นแค่ข้อมูลของคนคนเดียวคนอื่นเขา ไม่ได้ออกมาคัดค้านด้วยเนาะ อันนี้อันที่หนึ่งอีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือข้อมูลของมูลนิธิสืบเนี่ยผมคิดว่ามูลนิธิสืบ ก็พูดข้อเท็จจริงแบบคลุมเครือไป ไม่ได้พูดข้อเท็จจริงให้ชัดเจนนะครับอย่างเช่นบอกว่าในพื้นที่ 200,000 กว่าไร่เราต้องเสียพื้นที่ป่าไปเนี่ย พื้นที่ 200,000 กว่าไร่เนี่ยมันไม่ได้เป็นป่าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เสียพื้นที่ป่าไปอีกแล้วถ้าเสียก็คือเสียตามที่กฎหมายมันเขียนไว้ว่าเป็นป่า แต่จริงๆมันเป็นที่ทำกินนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินการจัด ที่ดินให้กับชาวบ้านเนี่ย รัฐเองเนี่ยหรือว่าสำนักงานปฏิรูปที่ดินเองเนี่ยก็สามารถที่จะไปส่งเสริมชาวบ้าน ให้ดำเนินการปลูกฟื้นฟูให้ดำเนินการที่จะทำให้มันเป็นป่าในเขตปฏิรูปที่ดินก็ได้ครับป่าไม่จำเป็นต้องอยู่ภายใต้กฎหมายป่า บ้านผมก็ทำเป็นปลูกเป็นป่าด้วยเหมือนกันทำเป็นสวนก็เป็นสวนผลไม้เป็นสวนอะไรบ้านผมก็เป็นป่าเราก็เรียกว่าป่าชาวบ้านก็เดินผ่านบ้านผม ก็ชี้ว่าก็ตรงนี้มันก็เป็นป่าเป็นสวนเป็นป่า ไม่จำเป็นว่าป่าต้องอยู่ในความดูแลของกรมป่าไม้หรือกรมอุทยานเท่านั้นคนอื่นๆก็ดูแลป่าได้มันไม่ได้ใช้องค์ความรู้อะไรมากมายนี่ฮะ แล้วก็ป่าสดถามว่าแล้วมันจะต้องมีสัตว์ป่าไหมก็ที่ตรงนั้นมันไม่มีสัตว์ป่าอยู่แล้ว บอกมาอ้างบอกว่าเอ้ยมันเป็นการตัดพื้นที่ออกมาเฉือนพื้นที่ออกมาแล้วก็เป็นการตัด พื้นที่ที่มันเชื่อมกันระหว่างอุทยานทับลานกับอุทยาน เขาใหญ่จริงๆมันมีถนนสาย304กั้นอยู่แล้วครับและถนนสาย304เนี่ยแต่ก่อนมันมีแค่2เลน นะตอนนี้มันขยายเป็น4เลน6เลนอะไรไปแล้ว นะ สัตว์ป่าไม่มีทางข้ามได้หรอกครับนะ รถมันวิ่งกันขวักไขว่เพราะว่ามันเป็นทางเชื่อมระหว่างภาคตะวันอีสานกับภาคตะวันออก รถวิ่งเรียกว่าวิ่งกันเกือบจะทั้งคืนด้วยซ้ำไปถ้าช่วงเทศกาลไม่ต้องพูดถึงครับยาวเหยียดติดกันทิ้งเป็น10 กิโลอุบัติเหตุมากมายนะฮะ ทีนี้มีสร้างอุโมงค์นะให้รถลอดแล้วก็ข้างบนเพื่อที่จะให้สัตว์ผ่านผมถามว่าเวลารถมันวิ่งกันคึกครื้นมันมีสัตว์ที่ไหนสัตว์ป่านะครับไม่ใช่สัตว์ บ้านไม่ใช่สัตว์เลี้ยง มันไม่ได้เชื่องถึงขนาดที่ว่าได้ยินเสียงรถยนต์แล้วเดินเข้ามาหาแล้วยิ้มสวัสดีครับอะไรมันไม่ใช่ นะได้แค่ได้กลิ่นไกลๆ ก็หนีออกไปอีกทางแล้วอีกอย่างนึงครับเส้นทางที่เชื่อมเนี่ยมันมีอยู่แค่เส้นทางเดียวเพราะว่าถนนมันกั้น ผมถามว่าสัตว์ป่าทุกตัวมันรู้จักเส้นทางนี้หรือ สัตว์ป่าไม่ได้เหมือนคนนะครับที่จะมาเที่ยว search ดูได้ว่าเส้นทางนี้อยู่ตรงไหนอะไรอยู่ตรงไหนใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่หรอกครับที่จะบอกว่าเป็นเส้นทางอพยพเป็นเส้นทางอะไรถ้าเป็นมันก็ต้องเป็นป่าผืนเดียวกันครับมันถึงจะเป็นเส้นทางอพยพได้ มันไม่มีป่าตรงนั้นอยู่แล้วจะไปบอกว่ามันหายมันไม่ใช่เพิ่งหายไปเพราะมติครม.ที่จะเพิกถอน มันหายไปอาจจะหายไปตามกฎหมายแต่โดยข้อเท็จจริงเนี่ยความเป็นจริงในพื้นที่มันไม่ใช่ป่า พรุ่งนี้ไปเดินกันก็ได้ ไปชี้กันก็ได้ว่าตรงไหนป่าตรงไหนที่มีรอย <laughs> สัตว์ป่าเดินมันไม่ใช่ฮะมันไม่มีแล้วก็เราก็อย่าไปตอหลดตอแหลว่ามีสิครับ พื้นที่ป่าเนี่ยที่บอกว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยเราต้องการพื้นที่ป่าในประเทศเนี่ย ให้มีพื้นที่ป่า 40% ของประเทศเนี่ยแล้วจะมาเฉือนพื้นที่ออกไป 200,000 ไร่อะไรก็มันไม่มีป่า ป่ามันเหลือเนาะป่ามันเหลือเท่าไหร่ก็อนุรักษ์กันไว้เท่านั้นอย่าให้ไปบุกรุกป่า คือผมไม่อยากจะคิด ว่ามีอะไรอยู่เบื้องหลังมูลนิธิสืบก็อาจจะมีความคิดเรื่องความอนุรักษ์ของเขาที่เขามองไม่เห็นเรื่อง คนอยู่กับป่าอยู่แล้วอะไรประมาณนี้อาจจะเห็นคนอยู่กับป่าได้ก็คือต้องอยู่แบบ ทุ่งใหญ่นเรศวรอยู่แบบดั้งเดิมแบบนั้นอะไรแบบนี้ ในขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานที่ออกมาคัดค้านเรื่องนี้เนี่ย ถ้าพูดกันตรงไปตรงมาคือแผลเต็มตัวครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าออกมาพูดแบบนี้เนี่ยเพื่อฟอกตัวเองให้ตัวเองเห็นว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนดีเป็นนักอนุรักษ์หรือเปล่าเพื่อกลบข่าวว่าตัวเองนี่เคยไป เผาบ้านเขาหรือเปล่าเคยไปอุ้มหายอะไรหรือเปล่าอะไรนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเขามีเจตนาอย่างไรแน่แต่ว่าโดยพฤติกรรมที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็เห็นว่าเนี่ยเขาก็เคยไปเที่ยวเผาบ้านของชาวบ้านเป็นข่าวเป็นถูกประท้วงถูกกล่าวหามีถูกดำเนินคดีมาเยอะแยะครับเข้าใจว่า มีถูกคำสั่งไล่ออกจากราชการด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะผมคิดว่าเขาก็พยายามทำตัวให้เห็นว่าเขาเป็นนักอนุรักษ์อะครับเพื่อที่จะกลบเกลื่อนเรื่องของเขานะครับ แค่นั้นแหละครับ ผมว่าเป้าหมายเขาแค่นั้นแหละฮะ ถ้าเขาออกมาปั่นกระแสซึ่งผม ก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมสื่อมวลชนเนี่ย โดยเฉพาะสื่อกระแสหลักเนี่ยทำไมถึงให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ยสื่อมวลชนควรจะลงไปในพื้นที่นะไปถามดูคนเล็กคนน้อยที่นะเขารู้สึกยังไงบ้างเขาเคยอยู่ยังไงบ้างถ้าเกิด แล้วเขามีตอนที่ประกาศอุทยานทับที่เขาเดือดร้อนยังไงบ้างถึงทุกวันนี้เนี่ยทำไมเขาถึงมีความเห็นว่าต้องกันออกจากอุทยานแทนที่จะไปฟังแต่เฉพาะพวก เซเลบทั้งหลายแหล่นะไปฟังคนเดือดร้อนบ้างครับไปฟังตัวจริงเสียงจริงบ้างนะผมเลยอยากชวนเลย